สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็อยู่ในหน้าเกมของ 99 คืนในป่านะครับ เมื่อคืนมีการอัปเดตตัวเกมเข้ามาใหม่ใช่ไหม ตอนแรกก็คิดว่าจะมีคลาสใหม่เข้ามาบ้างอะไรบ้างเนาะ แต่ก็ไม่มีเข้ามาเลยทุกคน แต่ก็มีการอัปเดตเล็กๆ น้อยๆเข้ามานะ ก็คือการจับสัตว์เลี้ยงได้นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าสัตว์แต่ละสัตว์จับยังไงนะครับป่ะเดี๋ยวไปดูกันทุกคนนะฮะสำหรับคลิปนี้เนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กด sub หน่อยละกันทุกคนลุย โอเคทุกคนเดี๋ยวก่อนที่จะจับสัตว์นะครับเดี๋ยวขอทุบมันก่อนเลยจังหวะนี้ <laughs> ทุบมันก่อนทุบมันก่อนเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนเราเห็นกระท่อมแปลกๆเราเห็นกระท่อมแปลกๆนะครับที่ไม่เคยเห็นเดี๋ยว มันคืออะไรวะ เดี๋ยวนะ ในตะกร้ามีอะไร โอ้น่าจะเป็นขุยไม้หรือเปล่า เอาไว้เป่าเรียกงู <laughs> ใช่แล้ววะ <laughs> ไม่น่าใช่นะนี่ครับขุยไม้ขุยไม้ โอเคเป็นขุยเลเวล1นะผู้ชมเดี๋ยว ลองเอามาจับกระต่ายดูไหม อ๋อหยิบขุยขึ้นมาครับให้อยู่ในวงเขียวแล้วก็ คล้ายๆตกปลาเลยนี่หว่าอ๋อ น้องเขาต้องการแครอทนะฮะเราก็ต้องเอาแครอทไปฝากน้องเขาปั๊บ ฮะแค่นี้เหรอ เชื่องแล้วเหรอ ใช่ปะ กินไหมเนี่ยเนื้อเพื่อนเองเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะแค่อ๋อนี่ไงมีวิ่งตามด้วยทุกคน อ่าฮะเป่า ปั๊บ เขาต้องการแครอทแล้วแค่ไปหยิบแครอทมานะครับหยิบแครอทมาป้อนน้องเขา อ่าฮะ ปั๊บ เป็นไงแค่นี้เองวิ่งตามแล้วเหรอเฮ้ยมันง่ายจังอ่ะ เห็นไหมวิ่งตามด้วยครับกระต่ายดุกดิกดุกดิกวิ่งตาม2ตัวเป็นไงน่ารักปะ <laughs> น่ารักขึ้นมาทันทีนะครับ ทีนี้เราก็มีเพื่อนร่วมทางแล้วนะทุกคนเรียกได้ไหม ฮะ ไม่ได้เหรอ สัตว์เลี้ยงของคุณเต็มแล้วอ๋อนี่ไงมีสั่งให้นั่งแล้วก็มีเปลี่ยนชื่อแล้วก็มีปล่อยนะครับ อ่าฮะอ๋อนี่ไง นี่ครับคืออันนี้คือสั่งให้เขานั่ง อ๋อนี่ไงพอเขานั่งปุ๊บหูจะหบลงด้วยนะ น่ารักปะหูหุบลง นี่คือน้องเขานั่งอยู่ทุกคน อ่ะ ประมาณนี้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเลี้ยงได้แค่2ตัวเองเหรอเดี๋ยวต้องลองปล่อยก่อนอ่ะปล่อยไปนะครับ อ๋อมี confirm ด้วยนะครับปล่อยแล้วก็ต้องกด confirm อีกทีนึงก็คือยืนยันการปล่อยจับใหม่ดิได้ปะ จับได้นะครับก็คือ เลี้ยงได้ทีละ2ตัวแค่นั้นโอ้เซ็งว่ะ คิดว่าจะเลี้ยงได้ทีเป็น10ตัวนะครับ <laughs> คือแบบว่าถ้าเลี้ยงได้เป็น10ตัวเนี่ย เลี้ยงแม่งทุกตัวเลยทุกคนให้มันวิ่งตามเรานะครับเอาให้มันแหลกให้มันหลุดกันไปข้างนึง อ่ะ มาจับต่อดิเอาให้ขุยเรา level max นะครับ คล้ายๆกับเบ็ดตกปลาแหละทุกคน เราต้องจับอีก1ตัวว่ะ เตรียมแครอทไปก่อนจับอีก1ตัว ขุยของเราก็น่าจะเลเวล2นะครับ เอาไปกินเจ้ากระต่ายน้อย โอเคขึ้นปะวะ นี่ครับตอนนี้ขุยของเราก็หลอดเหลืองเต็มแล้วนะครับเราต้องหาจุดอัปเดตว่ะ เราต้องหาจุดอัปเกรดนะครับวิ่งไปวิ่งมานี่ไงเจอแล้วทุกคน ตึกใหม่ตึกใหม่ โอเค เหมือนมันให้เราเข้าไปนะครับเพื่อที่จะอัปเกรดคุย อ๋อนี่ไงมีการอัปเกรดคุยแล้วเมื่อกี้เห็นแวบๆนี่ต้องหยิบคุยขึ้นมาด้วย อัปเกรดไปเลย มีการอัปเกรดคุยกับอัปเกรดคันเบ็ดนะครับอยู่ในนี้ด้วยทุกคน อ่ะนี่ฮะปะตอนนี้คุยของเราเป็นเลเวล2แล้วนะ ฮะ หมา เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวเราต้อง ปล่อยสัตว์เก่าก่อนเพราะว่า สัตว์เต็มอีกแล้วเนี่ยฮะ มันเลี้ยงไม่ได้ไงคือต้องปล่อยสัตว์ก่อนมันจับได้ทีละ2ตัวนะครับโอ้ย โอเคตอนนี้พร้อมมากนะครับเราปล่อยเจ้ากระต่ายไปแล้วฮะเดี๋ยวนะมันมีกลมๆเนื้อ มันมีกลมๆ3อันคืออะไรวะ สังเกตไหมมันมีรูปหน้านะครับรูปหน้าบึ้งด้วย ตามปะเอ้า ไม่ตามว่ะทุกคนเดี๋ยวใช่เหรอวะ เหมือนสงสัยว่ามันจะต้องให้เราป้อนอาหาร3ครั้งนะครับ ใช่ปะ น่าจะใช่นะทุกคนเนี่ยมันมีรูปหน้าบึ้งเนี่ย รูปหน้าบึ้งเห็นไหมกลายเป็นหน้าเขียว1ชิ้นนะครับ เราต้องป้อนทั้งหมด3ครั้งแสดงว่าเราต้อง เก็บชิ้นเนื้อ6ชิ้นเลยนะเอามาป้อน3ครั้งนี่ไง ทุกคน เฮ้ยแอบยากอยู่นะแอบยากอยู่เดี๋ยวต้องไป จัดการหาชิ้นเนื้อก่อน เอาชิ้นเนื้อมาป้อนให้เขากินนะครับโอเค ลองเอาไปกินดู ยำยำยำ <laughs> เดี๋ยวใช่ปะเราต้องปอกขุยนี่ไงทุกคนหน้าเขียวสองเขียวแล้ว เราต้องเก็บให้ครบ3เขียว มันถึงจะวิ่งตามเรามันถึงจะเชื่องนะครับ เดี๋ยว เราต้องไปหาเนื้อ สวรรค์มาป้อนนะครับหมากินหมาแล้วจังหวะนี้ <laughs> อ่ะ ได้แล้ว1ชิ้นเดี๋ยวจะการเจ้าลัทธิก่อน โอเคเก็บมาเก็บมาเก็บมา เราต้องไปหา หมาอีกตัว หมาอีกตัวอยู่ไหนวะ นู่นไม่ใช่อันนี้หมาที่เรากำลังทำให้เชื่องนะครับ ครบปะวะไม่ครบ ไม่ครบขาด1ชิ้นขาด1ชิ้น เนี่ยขาด1ชิ้น อ่ะ โอ้นี่ไงทุกคนไอตัวนี้ป่ะที่เราเคยให้อาหารไป1ครั้ง เหมือนกับว่าถ้าเราให้อาหารช้าเนี่ยมันหลุดนะครับ มีเวลาในการจับอยู่ นี่ไงครบ หน้าเขียวครบ3อันละ มันก็จะขึ้น3หัวใจ โอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละชื่อมึงสกายไม่ใช่ละมึงต้องเปลี่ยนเป็นตู่ชื่อนี้เลยเหมาะสุดนะครับ <laughs> มาเจ้าตู่ตามพี่มาไอ้น้อง กลับบ้านกับพี่เร็วๆเข้ามาโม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 แล้วก็นั่งลงซ่าเจ้าตู่ กระดิกหางดิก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 ทำดีมาก แล้วก็เดี๋ยว เราต้องทำอะไรวะ จับไอ้นี่ดูดิ มันกินอะไรวะตัวนี้ โอ้โหมันจะเป่ายากขึ้นนะ เฮ้ยหมาตาแดงกินซุป กินเนื้อ กินข้าวโพดโอ้โหมึงกินดีเกินพี่ชาย <laughs> เฮ้ยมึงกินดีเกิน อ่ะประมาณนี้ทุกคนสำหรับหมาตาแดงหูเราต้องแล้วเหมือนต้องให้มัน4ครั้งเลยปะ หมาธรรมดาให้3ครั้งนะครับไอโบ้ตาแดงต้องให้4รอบอ่ะ แอบป้อนยากอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยฮะให้มันกินอย่างนี้เลย ยำยำยำ อ่ะต้องเป่า ให้ไม่ได้เลยนะเราต้องเป่าขลุ่ยอีกทีนึงอ่ะถึงจะให้มันได้นะครับหยิบขลุ่ยขึ้นมาแล้วก็เป่าซะ เนี่ยฮะค่อยๆเป่าค่อยๆเป่า อ่ะแล้วก็ป้อนให้มันกินครับยำยำยำ ยำยำยำ <laughs> อ่ะ เป็นไงเอฟเฟกต์เสียงการกิน โอเคมีปะวะ2ชิ้นพอดีทุกคนยำยำยำเห็นไหมหัวใจเต็ม3ดวงครับ เฮ้ยตัวนี้สีน้ำตาล มากลับบ้านกัน นี่ครับมีเจ้าตู่เฮ้ยตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนชื่อเดี๋ยววะ นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน คุยกันไปก่อนพวกเอง2คนน่ะตัวนี้ต้องเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับเป็นอะไรดีวะมีเจ้าตู่แล้วก็ต้องมีเจ้าป้อม นี่ฮะ อ่ะไอ้ไม่ใช่ไอ้นี่มันป้อนเดี๋ยว เขียนให้ถูกพี่ชาย ป้อม นะครับอ่ะหมา2ตัวนี้นะครับเราเพิ่งจับมาเลี้ยงอยู่ในฐานของเรานะครับตอนนี้สั่งให้นั่งลงหูมันรักกันมากดูดิ เหมือนมันปรึกษาปัญหาชีวิตกันอยู่นะครับว่าเฮ้ยอยู่กับ พี่คนเนี้ยเราจะกินดีอยู่ดีหรือเปล่า <laughs> เขาจะเอาเราไปต้มยำทำแกงหรือเปล่านะฮะและตอนนี้ เดี๋ยวมึงเข้ามาทำไมเนี่ยกวางโอ้โห เดี๋ยวก่อนพี่ชาย อันนี้คือเรามาอัปเกรดขุยให้เป็นเลเวล3นะท่านผู้ชม แต่ว่าเราเก็บขุยไม่ได้ เดี๋ยวเก็บก่อน อ๋อ เก็บไม่ได้ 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 คือกวางมันไล่ไง โอ้โหแล้วกูจะตายไง โอ้โหเบนเนต หมาก็ไล่ กวางก็ไล่ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยว เมื่อไหร่จะเช้าวะเนี่ย เฮ้ย นี่หวดแม่งเลย หวด แล้วกูจะตายอ่ะ โอ้ย สภาพ ไป เข้าไปเอาคุยของเราท่านผู้ชม เฮ้ย เหมือนไหมทุกคน เหมือนไหม ไอ้นี่มันคุยวงดุริยางค์โรงเรียนปะวะ <laughs> ไอ้นี่มันคุยโรงเรียนปะ เหมือนปะ แค่มีขีดสีแดงเข้ามา ลองเอาขีดสีแดงออกนะครับ มันจะเป็นขุยตัวนี้เลยนะ <laughs> ทุกคน เดี๋ยวลองจับจิ้งจอกดูดิ มันกินอะไรนะครับ อยากรู้ว่าจิ้งจอกกินอะไร โอ้ จิ้งจอกกินเนื้อกับกินพริกนะครับ อ่ะ เราไปดูหมีกันอุ้ยหมีเราต้องป้อน5ครั้งเลยเหรอ นี่ครับ วิ่งเข้ามาแล้วก็กดเป่าขลุ่ยเลยมันจะได้ไม่ตีเรา หมีกินอะไรวะ กินซุป โอ้โห มึงกินซุป มึงกินซี่โครง แล้วก็กินอะไรวะน่ะ ฟักทอง เรียบร้อยครับ มึงกินดีซะด้วยดิ เราต้องเอามาป้อนมัน5ครั้งอ่ะท่านผู้ชม อ่ะ เรามาดูหมีขาวดีว่ากินอะไรนะครับหมีขาวก็ต้องป้อน5ครั้งเหมือนกันนะ หน้าบึ้ง5ครั้งต้องป้อน5รอบอ่ะ ฮะ กินอะไรวะเนี่ย ปั๊บ โอ้ ซุป2ถ้วยซี่โครง1นะฮะ เรียบร้อย จะเลี้ยงหมีต้องหาซี่โครงมาด้วย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูพระเอกของงานนี้ โอ้โห นี่มันฉลามชัดๆนะครับ หลอดฉลามเลยอะ จับยากที่สุดแล้ว ช้างแมมมอส เฮ้ย ได้ปะเนี่ย โอ้ แล้วมันขึ้นยากด้วยดิ ดูดิ ในจังหวะที่มันเปลี่ยนนะครับ ในจังหวะที่มันเปลี่ยนเนี่ย เราต้องเล็งดีๆว่ามันจะไปอยู่จุดไหนนะครับ เราต้องปล่อยหรือว่าต้องคลิกให้เร็วที่สุดนั่นเองทุกคน ดูดิ ได้ไหมเนี่ย ได้ปะวะ เฟลแน่นอน เฮ้ย โอ้โห เฟลว่ะทุกคน ไม่ได้นะครับ ลองใหม่ดิ นี่คือคุยเลเวล3นะเว้ย มันจับยากจังวะ ยากกว่าตกปลาอีกนะ เนี่ย พี่จำได้ว่าตอนพี่ตกฉลามอะง่ายนิดเดียวนะ แต่อันเนี้ยหลอดมันเท่ากับหลอดของฉลาม แต่ดูทรงแล้วยากกว่าอีก เฮ้ย รอดไหมเนี่ย โอ้โห ดูหลอดรถดิ คือเราต้องไวกว่านี้วิ นะฮะ ต้องไวกว่านี้ คิริโตะคุง <laughs> ไวกว่านี้คิริโตะคุง เอาดิ อีกทีนึงไม่ได้กูก็ไม่จับแล้ววะ อ่ะอยากรู้เฉยๆว่ามันกินอะไรนะทุกคนแล้วต้องเอามาป้อนมัน5 รอบอ่ะไอตัวแมมมอสอ่ะ ไวกว่านี้คิริโตะคุง เอาดิเอาดิ โอ้โหหลอดคือหลอดมันลดไวมากเว้ยทุกคนแล้วแม่งขึ้นกระจึงนึงอ่ะดูดิพอมันเป่าขึ้นกระจึงนึงเองอ่ะ โอ้โห โอ้โหเรียบร้อย อ่ะน่าจะครั้งสุดท้ายแล้วแหละถ้าไม่ได้ก็เพื่อนๆก็ไปเป่ากันเอาเองแล้วกันนะครับ <laughs> แล้วมาบอกพี่ด้วยว่ามันกินอะไร <laughs> โอเคปะ นี่ฮะ เฮ้ยรอบนี้ มีทรงหรือเปล่า มีทรงหรือทำทรงรอบนี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำทรงป่ะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เชี่ยเฮ้ยเอามาว่ะ เดี๋ยวนะอ๋อมันกินนี่เว้ยมันกิน อะไรวะกูนึกไม่ออกเดี๋ยว ฟักทองกับเค้ก พี่นึกไม่ออกนะฮะมันติดอยู่ที่มุมปากเมื่อกี้เนี่ยฟักทอง2เค้ก2ต้องเอา มาป้อนมัน5 รอบอ่ะ อ่ะเป็นไงบ้างท่านผู้ชมนะครับสำหรับการอัปเดตรอบนี้เราสามารถจับสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงได้นะน่าจะถูกใจน้องๆนะครับสายเลี้ยงสัตว์นะครับจังหวะนี้นะประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้ทุกคน ไหนๆนะครับอัปเดตนี้มันก็ให้เราเป่าปี่เป่าขลุ่ยแล้วนะครับพี่ก็มีคำถามถามน้องๆนะครับแบบขำๆนะครับพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าสุนทรภู่เนี่ยเขาเป่าปี่หรือว่าเป่าขลุ่ยนะครับถ้าใครทราบคำตอบนี้นะครับลองคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปดูนะผู้ชม